สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาโขลกกระเทียมค่ะเพื่อนๆค่ะ มาโขลกกระเทียม เทียมหั่นไปเมื่อวานเนาะ โขลกเดี๋ยวจะ อันนี้นะคะ จะเจียว จะเจียว ทำเป็นกระเทียมเจียวเนาะ เอาเจียวไว้ อันนี้ค่ะ ให้ ใส่ ใส่ข้าวก็หมูกระเทียม นี่ค่ะกำลังโขลกอยู่ เราใช้โขลกเนาะ ถ้าใช้ปั่นมันจะละเอียดเกิน โขลกให้มันหยาบๆนิดนึง เพราะว่าเขาจะได้ด้านเนาะ โขลกให้ว่าหยาบๆหน่อยไม่ต้องให้ละเอียดเยอะ นี่ชอบ เครื่องบดก็มีแต่มันละเอียดเกินไง มันก็เลยต้อง แค่โขลกๆเอา อย่าง ผัดกะเพราเหมือนกันก็จะใช้โขลกไม่ใช่ไม่ค่อยใช้บดเนาะนี่ก่อนปิดไฟ ปิดไฟใส่น้ำมัน แห้งแล้วใส่น้ำมัน เอาเพื่อนๆขาเนาะก็มาดูเจียวกระเทียมกันนะคะ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะ กระเทียมเราเจียวเจียวไว้ใส่ เวลาที่เขา สั่งหมูกระเทียมเนาะ เพราะว่า ใช่อยู่ ฉันไม่ฉันล้างแล้วนะ ใส่หมูกระเทียมเพราะว่า ถ้าสมมติว่า เราใส่ตอนที่นั่นนี่ค่ะกระเทียม ใส่ตอนสดๆอ่ะ เวลาทอดแล้วเนาะพอเหลืองแล้วใส่สดๆมันจะไม่สวยค่ะเพื่อนๆมันจะทำให้แบบ กระเทียมไม่กรอบมันจะเหนียว เนาะมันจะออกเหนียวๆอะไรเงี้ย ใช่อยู่ มันจะไม่กรอบนะคะถ้าอย่างนั้น นี่เราค่อยๆเจียว ไฟอ่อนๆน้ำมันไม่ต้องเยอะมาก เพราะถ้าน้ำมันเยอะมันจะทำให้นั่น ใส่หม้อหม้อหม้อ เอาล้างเมื่อกี้ ต้องตั้งไฟนิดนึงให้เขา ร้อนเขาจะได้แห้ง เขาร้อนนิดนึง กระเทียมเจียวเราต้องเจียวใจเย็นๆค่ะเพื่อนๆไม่ต้อง ไม่ต้องรีบนะเพราะถ้า ถ้าเรารีบๆแบบมันจะทำให้เขาไหม้ได้เนาะ เขาไหม้แล้วก็มันมันเหลืองเกิน นะคะนี่ค่ะกระเทียมกระเทียมเจียว เจียวกระเทียมเนาะ ค่อยๆคนเขา เพราะถ้าสมมติว่าเหลืองเกินอ่ะมันจะทำให้แบบ เขา ไหม้เนาะไหม้เลยอะไรเงี้ย คอยคนต้องคอยคนเขา เคยซื้อที่เขาไอเนี้ยค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่เขา ไอเนี้ย ที่เขา ทำขายแล้วมันแข็งมันไม่รู้ว่าเขาใช้กระเทียมอะไรนั่นเนาะมันแข็ง จ้า ว่าไงจ้า จะให้มันไปทำเมื่อไหร่เดี๋ยวจะได้โทรบอกมัน ว่ามันว่างเมื่อไหร่ เออเออเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรบอกมันนะนะแอล ไปขุดอะไรอ่ะ ขุดป่าเหรอ เมื่อวานมันก็มาไม่คุยกับมันอะ โอเค เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะได้โทรบอกมันมันว่างเมื่อไหร่ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะนะแอลให้ให้นี่เจียวกระเทียมแป๊บนึงรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวจะได้โทรจะได้คุยกับมัน เดี๋ยวเจียวกระเทียมแป๊บนึงเจียวกระเทียมไว้ นั่นไง ไม่นะแอลก็คุยกับโทรคุยกับมันเลยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มานั่งรอก่อน กระเทียมมันกำลังนั่นไงเดี๋ยวมันจะไหม้ ขอบคุณนะคะเพื่อนค่ะเนาะเดี๋ยวเจียวกระเทียมกัน ต้องไฟอ่อนๆเนาะถ้าไฟแรงมันจะไหม้ไง ไม่ค่อยเห็นเลยนะคุณนะค่อยเห็นไหมคะน่ะ นี่ค่ะเพื่อนค่ะนี่ค่ะนี่ ฟ้าอ๋อนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วนะโอเค อืมต้องถามมันก่อนไงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกระเทียมแป๊บนึง ไม่รู้มันจะรีบไปไหนกันดังดังเนาะ รถในซอยแหละไม่รู้รถใครเขามันมาเช่าบ้านอยู่มันซื้อบ้านกันไม่รู้แต่อยู่หลายปีแล้วคงซื้อมั้ง พวกทำงานสายเคเบิลน่ะ นี่ค่ะได้เนี่ยจะเหลืองแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะจะเหลืองแล้ว นี่ค่ะเนี่ย แพ้กะปิเหรอเนาะแอวอะ
ตึงเขาขนมาให้เลย เก็บไว้ดีนะเผื่อมัน
อะไรอะ เออ
เผื่อทำอะไรก็บอกซื้อเดี๋ยวนี้มันแพง แล้วก็ไม่เหมือนของสมัยเก่าอะมันบาง
ว่าจะขัดใหม่นะยังไม่ได้ขัดเลยเดี๋ยวขัดใหม่
สมัยก่อนมันหนามันนั่น สมัยนี้บางบวมเยียบ
ได้แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เดือดแล้ว เอาแค่นี้พอเดี๋ยวดำเกินก็ไม่ดีเนาะ เดี๋ยวปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟแล้วก็คนเขาสักพักคนเขาให้เขานะ ให้เขา เอาขึ้นนะเอาขึ้นน้ำไว้ ให้เขาเสด็จน้ำมัน ขอบคุณนะคะเพื่อนค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่มาดูคลิปมากดไลค์และทักทายเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย